เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจน้องนี้บอกเดือนปีที่คอยพบเจอ ใจน้องสั่นถ้านานๆไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมออยากมาเจอแทบทุกนาทีแสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็นเบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี น้องยังคิดถึงชายมีภัยกลางกายฟังในใจพี่ รักพี่หรือเปล่าคนดี รำคาญมากกว่าน้องคนดี หากน้องนี้เฝ้าเที่ยวมาหายังเห็นหน้าอายอย่าแบบมาส่งจดมาส่งงานงอกขอเพียงได้พบชายเก้าสี่ห้าหรือเกษตรสี่ห้าอย่าได้ห่างกันไกลคันเป็นใจลำคาญคิดว่าท่านเสดออาย ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าไอ้มีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าน้องบ่สวยบ่ร่ำรวยคนดีบ่มี น้องก็ได้เป็นเศรษฐีน้องรู้ดีแต่ก็อยากมาหาทำใจกล้าเที่ยวมาหาเมื่อละน้อยสองตาเพียงเล็กน้อยกินยาแก้ไว้ใจ หัวอยู่น้องมันต่อยบังต่อมาเป็นกองกองกองยานบ่เห็นคุณค่า
จริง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  เช็คสวัสดีครับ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 อ่ะขออนุญาตตอบอ่ะสวัสดีครับสวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้ไม่ได้รีวิวมานานครับวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะวันนี้กับชุดสี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาทลำโพงสิบแปดนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วเต็ม stream อีกหนึ่งชุดวันนี้ครับเรามาดูว่าชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่นี่ครับมาดูข้างล่างก่อนนะครับ นี่นะครับนี่สี่คูณสี่ เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับนี่หนึ่งแท่นเลยครับนี่ เอ็ม ที สี่พันแปด หนึ่งแท่นนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่นะครับนี่แล้วก็ขับ channel ละสองใบที่สี่โอห์มแล้วก็มี Equalizer นะครับมี cross นะครับมีไมลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้สองตัวหนึ่งชุดนะครับนี่ครับนี่ จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่นอ่า ที ดี แปด นะครับนี่อีกหนึ่งตัวแล้วก็ rack ขนาด สิบสอง ยู มีฝาหน้าฝาบนฝาหลังสามฝานะครับมี ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมที่สวยครับมีล้อหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาครบเซตเลยครับนี่แล้วก็มิกเซอร์ขนาดสี่ channel นะครับนี่มิกเซอร์ครับนี่ มิกเซอร์สี่ channel High Mid Low สามพารามิติครับมี gain แบบมี gain แล้วก็มี off สอง off นะ pan ซ้ายขวาได้นี่ปุ่ม on off ครับนี่ปิดเสียงเปิดเสียงได้ครับนี่ เนี่ย นี่ นี่นี่ปิดเสียงเปิดเสียงได้ปุ่ม on off นี่ นี่ครับนี่ครบเซตแล้วนี่ แล้วก็มี Equalizer ในตัวนะครับนี่ ยู เอส บี Bluetooth นะครับ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ถือว่าฟังก์ชันครบเซตสำหรับชุดนี้นะที่เราเลือกใช้ mix ตัวนี้คือฟังก์ชันครบทุกอย่างนะครับนี่สี่ Channel นะครับนี่ Equalizer เอฟเฟกต์แท้ร้อยโปรแกรมนะครับ ยู เอส บี Phantom สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ Bluetooth นะครับตู้ sub bass ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะเป็น บี วี สิบแปด นิ้วแบบนี้ครับนี่เป็น บี วี สิบแปด นิ้วนะครับเทอร์โบ สิบแปด นิ้วแบบนี้ครับไม่อัตราภูเขา ยี่สิบ มิลเกรด A งานสีโจตันขอบเหล็กนะครับกว้าง หกสิบ สูง แปดสิบ ลึก เจ็ดสิบสาม นะครับสำหรับตู้ sub bass เทอร์โบทั้งหมด สี่ใบนะครับมีแม่อัตราภูเขาเกรด A ยี่สิบ มิล ดอกลำโพงที่เราใช้เป็นรุ่น สิบแปด Pro ทู แม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วทั้งหมด สี่ใบนะครับนี่ โครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้ว สิบแปด Pro ทู ที่เรารีวิวบ่อยๆนะครับเสียงกลางเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว หนึ่งสองเก้าศูนย์ ตัวนี้ครับนี่เป็น สี่ร้อย วัตต์ แล้วเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัวนะครับนี่ชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทนี่แถม T-bar แขวนให้เป็นไม้อัดแท้กับไม้ดีทีเด็ด เจ็ด ชั้น ยี่สิบ มิลนะแผ่นหนึ่งก็ เก้าร้อย เกือบเกือบ หนึ่งพัน บาทนะตอนนี้ไม้อัดที่เราใช้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะนี่ข้างบนเป็นไม้ดีทีเด็ด เจ็ด ชั้น ยี่สิบ มิลนะนี่ไม้อัดแท้ด้านข้างนะนี่เป็นไม้ ยี่สิบ มิลนี่ขอบเหล็กงานสีโจตันลูกยางกันกลิ้งหูจับเหล็กชุดแขนโรงงานสลับลูกปืนนี่ครับข้างหลังเป็นเพจลมฝน ชุดแขนโรงงานชุดที่แถมที่วางแผนให้ครับนี่ครบเซตสีโจตัน sub bass ก็เป็นสีโจตันวันนี้ราคาสีโจตันขึ้นแล้วถังละสองร้อยแต่ว่าราคาเรายังไม่ปรับขึ้นนะตอนนี้ลูกค้ารีบสั่งจองก่อนด่วนที่จะมีการปรับราคานะครับส่วนตู้ sub bass ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่อัตราภูเขาอยู่ที่ราคาเดิมนะครับยังปัจจุราคาเดิมเนี่ยชุดแขนโรงงานรวมนี่ สลักลูกปืนนะครับไม้อัดที่เราใช้เป็นไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะตัวนี้เนี่ยสั่งผลิตโดยเฉพาะนะครับสำหรับทำตู้เสียงกลางครับมีขนาดเบานะครับตัวนี้ไม้ นี่ครับนี่บอกได้ว่าเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นแต่เบานะครับเราทำเป็นสำหรับใส่ตู้เสียงกลางราคากับเท่าไม้ภูเขาครับราคาเกือบเท่ากันเลยครับห่างกันที่สิบบาทนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพเนื้อไม้กับที่ ทำมาเฉพาะเสียงกลางไม่ทำเฉพาะเสียงเบสหนาหนักแน่นครับตัวนี้ครับไม้ภูเขาอ่ะก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันครับระบบสายครบเซ็ตพร้อมใช้งานวันนี้อัปเดตวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับนี่ใกล้เข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาแล้วช่วงนี้ท่านไหนที่กำลังหาเครื่องเสียงใช้งานอยู่ช่วงนี้ก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสี่คูณสี่ทั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานทั้งเซ็ตเลยนะครับนี่ชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่นะครับ เอาฟังเพลงครับฟังเพลงฟังเพลงอีกหนึ่งชุดครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามกันแล้วกันโปรดีทีเด็ดวันนี้ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องเสียงเอาทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ sub bass เทอร์โบสี่ใบกลางสี่ใบครับที่ที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อยวัตต์แหลมยูนิตคอมสี่สี่ network ในตัวแถมฟิลเตอร์ให้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานชุดแข็งโรงงานสลับก็ปืนหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งงานสีโจตันเทอร์โบสิบแปดนิ้วดอกสิบแปดโปรทูแม่เหล็กสองก้อน พันสองร้อยวัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับนี่แล้วก็นี่ Power Amp เอ็ม ที สี่พันแปด Equalizer Cross ไมลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้มีกระเป๋าให้เรียบร้อยระบบปลั๊กไฟรถ ที ดี แปด อ่า rack สิบสอง ยู มิกเซอร์ สี่ Channel ทวนอีกหนึ่งรอบมีฝาบนฝาหน้าฝาหลัง หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่จะมากวนใจ หากว่าไม่มีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าน้องบ่สวยบ่ร่ำรวยคนที่บ่มี น้องบ่ได้เป็นเศรษฐี น้องรู้ดีแต่ก็อยากมาหาทำใจกล้าเพียงมาหาอย่างน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยถึงอยากแก้ไว้ใจ โหอยู่น้องมันต่อยน้ำคือต่อมาเป็นก็ขอของยานบ่เห็นคุณค่า เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าทีไอ้ยังเฉยเมยในตาที่สดใส ไอ้ซ่อนใครในปลอบใจแล้วเออช่างเถอะไม่ขอคำจะเลยถึงอ้ายสิเชยแต่ก็อยากมาหามาเห็นหน้าพอเพียงมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอยิ้มแสบแต่ละว่าส่วนนอกนั้นแล้วแต่พี่เสียใจหันมามองในเด้อชาย ขอแค่มอง ก็บุญแล้วเออ